ข้าพเจ้านรสิงห์หน้าปาน สายเลือดของพระราชบิดาสุรศรีแห่งศิลานคร ตอนนี้ข้าพเจ้า ได้มาปกครองแผ่นดินเวียงฟ้า ซึ่งเป็นของขวัญที่พระบิดามอบให้กับเรานรสิงห์หน้าปานเมื่อครั้งที่ยังเยาว์พระชนสา และที่มากไปกว่านั้น ทั่วทั้งสิบสองปันนา ต่างย่อมประจักษ์ในฝีมือของเรานรสิงห์หน้าปาน เป็นความจริงหรือเปล่าวะ ยงยุทธ
รางวัลด้าน ซ้ายมือหน้าเวทีเลย
เราเล่นเก่าๆเล่น
เวลานิดนึงครับ
รับเครื่องราชบรรณาการหน่อยพี่ค่ะ ขอบคุณมากนะครับผม ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกศรรามนะพี่สาวนะ ขอบคุณมากครับ แหมต่อแถววันให้เลยไอ้คนว่างไม่เรียกด้วยนะ ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณมากครับ
เสือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับพระเอกศรรามของเรา อย่าลืมว่ารายการทีวีนะครับทางช่องสาม เสาร์ที่ห้ากันยานะครับสตาร์สเตจครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับผม
ขอลากันนิดนึงครับ
อย่าลืมไปเปิดดูนะครับรายการสตาร์เตจวันที่ห้ากันยาประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าบ่ายหกอ่ะ ไม่รู้กี่โมง